สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับต่ายเช่นเคยนะคะ ก็จะชวนเข้าสวนมาเก็บผักเหมือนเดิมค่ะ วันนี้มากับลูกสาวนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บอะไรเอ่ย
เก็บ บวบเหรอ
ถั่วฝักยาว
เอ้ย
<laughs> เข้าไปในสวนไป
ไหน ข้ามนี้เลยเหรอ
เข้าไปเลย ทางนี้ค่ะ มาไปเก็บถั่วฝักยาวกันนะคะ ก็คืออันนี้ที่ต่ายมาถ่ายคลิปเมื่อวันก่อนนะคะ ที่ว่ามีน้ำขังอยู่ในดินที่เราปรุงนะคะ จะสามารถเอามาใช้งานได้ไหมนะคะ เราก็ได้มีการตักดิน ออกใส่กระถางแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ฝนตกลงมาอีกน้ำขังอีกนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ตักกันในวันนั้นเนาะก็ปรากฏว่าน้ำจะท่วมเยอะกว่านี้แน่นอนนะคะ แต่ว่าโชคดีที่เราตักใส่กระถางไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละอาลี่คะเริ่มเลย เก็บถั่วได้เลยเข้าไปเลยลูก เดี๋ยว นี่นะคะ ถั่วฝักยาว เดี๋ยวให้น้องเก็บนะคะ มาเดี๋ยวถือตะกร้าให้ อย่าตัดให้โดนดอกนะ
แต่ตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ลดลงมาอีกใช่ โอเค ใส่มาเลยค่ะ
นี่ยังไม่ได้ใช่ไหม
ไหน ได้ค่ะ ตัดมาเลย โอเค นี่ข้างหน้าลี่ตรงนี้ โอ้ ทำไมเรามองไม่เห็น ถึงไหมลูก
ถึงค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นยังไงนี่
มันม้วนอยู่ด้านหลังทางนู้น ตัดมา โอเค
มีแต่อันใหญ่ๆเลย
ยาวเนาะ ยาวๆทั้งนั้นเลย นี่ มา ตรงนี้ด้านล่าง
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ
ยาวมาก ไหน เอามาเทียบกับหน้าตัวเองดูสิ
มีหนอนด้วย
ไหนหนอน
มันมีหนอนมา
โอ้ มีหนอนเกาะอยู่
เจาะ
หนอนเจาะอยู่ ไม่เป็นไร
ตัดทิ้งไหม
เราก็กินเฉพาะส่วนที่ไม่มีหนอน
ตัดทิ้งไหมหมาตรงนั้น
เดี๋ยวค่อยตัดแล้วเอาหนอนไปทิ้งไปลูกไป
ไหนอ่ะหายไปไหนแล้วเนี่ย
หาไม่เจอแล้วไม่เป็นไรค่ะ นี่มาเก็บถั่วฝักยาวก่อน ด้านล่าง ด้านล่างค่ะ มีไหม มันฝ่อเหรอ
ไม่มีมีแต่อันเล็ก
มันฝ่อเนาะไม่เอาคือต้นเขาก็เริ่มโทรมๆแล้วอ่ะทุกคน เริ่มโทรมแล้วนะคะแต่รอบนี้เนี่ยรู้ไหมว่าเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วคะลี่
เท่าไหร่
รอบที่8แล้วเราเก็บได้8รอบแล้วนะ
โหอันนี้ม้วนเหมือนงูเลย
ถึงไหมอ่ะ รอบที่8แล้วนะ โอ้วันนี้ยาวมากเลยลี่ที่ลี่ถืออยู่เนี่ย ไหนเทียบกับ หน้าตัวเองดูสิ
เฮ้ย
อะไรลูกตกใจหมดเลยอะไรคะ
ไม่รู้
ไม่มีอะไรเลย
ไม่เมื่อกี้มัน
<laughs> แอบตกใจนึกว่าอะไรเกาะเหรอ โอ้โห ยาวมากนะคะใส่มาลูก ไปเดินไป ตกใจเสียงอาลี่แหละเมื่อกี้อะ
ไม่เมื่อกี้ ตั้งแต่หนอนเมื่อกี้ลี่ก็เลยหลอน
<laughs> ก็เลยตกใจ
ไม่เมื่อกี้มันเหมือนมีแมลงเต่าทองมาเกาะลี่ก็เลยหลอนคิดว่าหนอน
นี่สั้นๆอันนี้สั้นมาก สั้นมากแต่เราก็เอามานะ เก็บมาเลย โอเค เก็บมาให้หมดค่ะ เก็บมาเลย
โอ้
ระวังนะ นี่ด้วย นี่เนี่ยสองอันตรงนี้ด้วย
นี่เหรอ
ใช่ใช่ ดูเหมือนว่าเขาจะฝ่อนิดนึงอันนี้ด้วยค่ะนี่
อันนี้นะมาอันนี้ก่อน
ไปไหนอ๋อ
อันนี้เหรอ
ไม่ นี่ไงข้างบน โอเค มา นี่ข้างบนข้างบนหน้าลี่
แดดจ้าจัง
แดดกำลังจ้า อ่ะถือค่ะหมดหรือยัง หมดแล้ว
หมดแล้ว
ได้เยอะไหมไหนดูก่อน อันนั้นฝ่อเลย ได้ขนาดไหน โอ้นะคะวันนี้ก็จะได้ถั่วฝักยาวประมาณนี้นะคะ ทีนี้บวบของเรายังเก็บไม่ได้บวบนี่เห็นไหมอลี่ ยังเก็บไม่ได้ยังเล็กอยู่ ตรงนี้ด้วยนะคะนี่ มีตรงไหนอีก ฮะ บวบ
ต้นนี้มัน
นี่ไง
จะเลื้อยเข้ามานี่ ตรงนี้
นี่ไง
สองอัน
นี่ค่ะทุกคน
อุ้ย
โอ้ด้านหลังลูกยาว แต่ก็ยังเก็บยังเก็บไม่ได้
ตัดเลยไหม
อุ้ยลูกเขายาวเนาะลี่ดูสิ
ทำไมอ่ะ
ทุกคนคะยาวมาก
ทำไมไม่มีดอกตรงนี้ก่อนเหรอ
ยาวมากเดี๋ยวเขาก็จะหลุดร่วงไปเองค่ะลี่ นี่ด้านหลังยาวมาก
โอ้
หัวชนอีกเหรอ
<laughs>
โอเค ไหนวันนี้ดูดิผลิตภัณฑ์ได้อะไรบ้างลูก ดูสิคะ นี่
เยอะมาก
ได้ถั่วฝักยาวแล้วก็ยาวสมชื่อไหมคะ
สมชื่อเลย
ยาวสมชื่อเลยเยี่ยมมากวันนี้อลีเข้าสวนมาช่วยแม่ต่ายเก็บผักนะคะ
อวบด้วย
โอเค คลิปหน้านะคะ นี่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ